สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชานะคะ ชาวบ้านก็จะรวมตัวกันนะคะ แห่เทียนพรรษาไปที่วัดกันนะคะ ช่วงเช้าก็จะทำบุญกันก่อนนะคะ แล้วก็ก็จะแห่นะคะ ที่บ้านก็มีตัวตึงหลายคนนะคะอาจัดไปก่อน ค่ะ ก็แห่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็เย็นๆแล้วเนาะ คนก็จะไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ มวนมวนกันกันค่ะ ตัวตึงมาแล้วจ้า ตัวตึง ตัวตึงนะคะ ตัวตึงของหมู่บ้าน เนี่ยมวนมวนค่ะ เรียกเสียงหัวเราะกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ มวนมวนค่ะ ใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เต้นรำเรียกฝนกันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆจ๋า โอ้ยมวนนำกันเนาะ มวนมวนเลยค่ะ พี่ๆจ๋า เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ คนมักมวนเด้อค่ะ มาเต้นนำกันเด้อค่ะ เด้อค่ะ ถึงวัดแล้วนะคะ เริ่มแห่เทียนกันแล้วค่ะ สามรอบนะคะ ฝนตกมาแล้วนะคะพี่ๆ